สวัสดีครับ พบกับผมชัยฅนชอบถัก สำหรับคลิปนี้ จะเป็นคลิป เทคนิคการถักสลับสีเชือก วัสดุอุปกรณ์ก็เหมือนในคลิปเลยนะครับผม ให้เราตัดเชือกมาสีดำ3เส้น สีเหลือง2เส้น แล้วก็สีแดงอีก2เส้นให้มีความยาวเส้นละ60นิ้ว จากนั้นให้เรารวบปลายมาข้างหนึ่ง แล้วก็พันเป็นปมในลักษณะแบบนี้ ผูกเป็นปม ดึงแล้วก็ลูด จากนั้นเราก็เอาไปเสียบในแผ่นคูมิดิส แล้วเราก็จัดระเบียบเส้นเชือก การจัดระเบียบเส้นเชือกจะมีสี ดำเหลืองแดง แล้วก็ ดำแดงดำเหลืองในลักษณะแบบนี้นะครับ นั้นเราก็ผูกปลายเชือก ตรงจุดศูนย์กลางในลักษณะแบบนี้ ตัวหนีบเชือกนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ให้ได้ความยาว พอประมาณนะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มถัก นับ1นับ2แล้วก็3ดึง1 2 3ดึงในลักษณะแบบนี้นะครับ จะถักไปทางขวา1 2 3ตึ๊บ1 2 3ตึ๊บในลักษณะแบบนี้นะครับ1 2 3 1 2 3หมุนตามเข็มนาฬิกา แวบในลักษณะแบบนี้ง่ายๆจากนั้นมาดูอีกเส้นนะครับ เราจะใช้เชือกสีเหลือง2เส้น แดง2เส้น เขียว2เส้น ความยาวก็เส้นละ60นิ้ว มาดูเทคนิควิธีการผูกตัวถ่วงนะครับ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ผูกไป ตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาผมไม่เคยทำให้ดูนะครับในลักษณะแบบนี้ มาทำความเข้าใจอีกกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เอา เสียบในแผ่น Kumihimo disc จากนั้นเราก็มาจัดระเบียบเส้นเชือกนะครับในลักษณะแบบนี้ฟังผมให้ดีนะครับลักษณะของสีเชือกคือ เขียว เหลืองแดงแล้วก็ เขียวแดงเขียวเหลืองในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราสีแดงกับสีแดงมันจะอยู่คนละฝั่งกันลักษณะแบบนี้ถ้าผิดจากรูปจากรอยนี้แล้ว ลายเชือกมันจะเปลี่ยนไปนะครับ การผูกตัวหนีบนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ความยาวเชือกก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเริ่มถัก1 2แล้วก็3ในลักษณะแบบนี้1 2 3ถักไปนะครับในลักษณะแบบนี้เรื่อยๆตึ๊บ เวลานอนมือนะครับ ให้มันได้เป็นองศาลักษณะแบบนี้ ตึ๊บมา ถักไปนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3เมื่อเราถักไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มาดูลายกันนะครับที่เรายังไม่ได้ยืด ลายก็จะปรากฏออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ จะออกแนวทีๆหน่อยนะครับ เรามาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ใช้สีดำตัด แดงตัดเหลือง ลายก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน เทคนิคการถักเราใช้นิ้วกลางเสียบเข้าไปในลักษณะแบบนี้1 2แล้วก็ดึงตึ๊บ เสียบตรงสามเหลี่ยม ใช้นิ้วกลางของเรานะครับเสียบเข้าไปตึ๊บ หนีบไว้แล้วก็ดึง จึ๊บ เสียบแล้วก็หนีบแล้วก็ดึง เมื่อเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ เรามาดูลายกันว่าจะมีลักษณะเป็นแบบไหน คือมันถักกันเหมือนกันทุกอย่าง มันจะแตกต่างกันตรงที่ สีของเชือกที่ตัด เส้นหนึ่งตัด ด้วยสีดำ อีกเส้นหนึ่ง ตัดด้วยสีเขียว จะตัดสีเหลืองและสีแดง ลักษณะก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเวลาเราถักไปแล้วเราอยากจะทราบว่าความยาวของสร้อยของเราได้ขนาดไหนเราก็ดึงยืดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ให้พอประมาณ แล้วก็วัด เมื่อเราทราบจำนวนความยาวแล้ว เราต้องการถักต่อเราก็จัดระเบียบเส้นเชือกแล้วถักต่อไป เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะคลายปม ทั้งสองเส้นเลยนะครับ เมื่อเราคลายปมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปเสียบที่ลูกรอก เดี๋ยวดึงในลักษณะแบบนี้ จะเอาฝั่งไหนก็ได้นะครับ สำหรับเทคนิค วิธีการนะครับ ค่อยๆรีดเข้าไปบิดปลายเชือกข้างหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ถักในลักษณะแบบนี้จะไม่มี เส้นแกนกลาง มันก็เลยทำให้ ตัวเชือกนี้ยืด ในลักษณะที่ว่าเป็นเส้นเล็ก ประมาณ 3 มิลนะครับ ดึงแล้วก็ดึงไปลักษณะแบบนี้เวลาเทคนิคนะครับให้เราบิด ไว้ข้างหนึ่งในลักษณะแบบนี้ แล้วค่อยดึง บิดจึ๊บ มาดูความแตกต่างระหว่างเส้นแกนที่ผมถักไปใน EP 116 สำหรับสร้อยเส้นนี้ ดูนะครับ ความแตกต่างมันจะ ลายของสีเชือก มันจะผิดกัน เส้น ด้านบน 116 EP 116 สีเขียวมันจะออกเป็นชั้นๆเป็น3ชั้น3ช่องในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนสร้อยด้านล่าง มันจะ เป็นเลี้ยวๆ สีเขียวจะแยกตัวกันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าท่านชอบแบบไหนท่านก็ถักแบบนั้นเพราะว่าศิลปะ ไม่มีคำว่าใครผิดและใครถูกนะครับ สำหรับสร้อยอีกเส้นหนึ่งที่เราใช้สีดำตัด ลักษณะก็จะออกมาเป็นเลี้ยวๆแบบนี้ ถักเหมือนสร้อยที่เราใช้สีเขียวตัดทุกอย่าง หากท่านต้องการสนับสนุนช่องของชัยฅนชอบถักกับผมก็ยินดีนะครับ ถ้าสนใจในแผ่นถัก Kumihimo disc ก็ทักไลน์มาได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้ และยินดีให้คำปรึกษา สำหรับท่านที่มีปัญหาด้านวิชาการการถักเชือก ก็ยินดีให้คำปรึกษาแก่ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับท่านที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม กรุณากดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ก็คอยติดตามกันนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับผม